สวัสดีค่ะ ขอฝากเรื่องนี้ถึงธนาคารนะคะ เนี่ยกระเป๋าเนี่ย ดิฉันเนี่ยไป ฝากธนาคารกับธนาคารกสิกรไทย สาขาทุ่งคุตรงตลาดวัดคุไนค่ะ แล้วก็เอารถเข้าไปจอดในที่ที่ธนาคารเนี่ยจัดไว้ให้จอด แล้วเข้าไปเนี่ยไปจอดนะมอเตอร์ไซค์ฉันก็มีอยู่คันเดียว แล้วพอฉันลงมาเนี่ยฉันขึ้นไปทำ บัญชีไปเบิกตังค์น่ะแค่ สิบกว่านาทียี่สิบนาทีเนี่ยลงมากระเป๋าเนี่ย ที่มันเป็นสำหรับใส่ของที่ฉันต้องค้าขายเนี่ยมันหายไป แล้วฉันถามยามเนี่ยยามก็ยืนอยู่ห่างกันน่ะไม่เกินสิบเมตร ยามก็ไม่รู้เรื่องเลยไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น แล้วก็แนะนำให้ฉันขึ้นไปขอดูกล้องข้างบน ฉันก็ไปบอกข้างบนว่าเออฉันขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย ว่าใครมันเอาไป เขาก็บอกว่าต้องไปแจ้งความ ทำไมเรื่องแค่นี้จะต้องไปแจ้งความกระเป๋าเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงอะไรแค่สี่ห้าร้อยบาท ขนาดเรื่องใหญ่ๆราคาสองหมื่นสามหมื่นอ่ะตำรวจมันยังไม่สนใจเลย และไอ้เรื่องแค่ขี้หมูลาขี้หมาแห้งมันจะมาสนใจเหรอ แล้วแล้วก็คุณนะจ้างยามไว้เพื่ออะไรมาเฝ้าอะไร เราอะมียามแล้วเพื่อมาเฝ้าขโมยใช่ไหมแต่ขโมยเข้าไปนะหิ้วกระเป๋าไปเบ้อเร่อเบ้อร่าออกมาเนี่ย ยามแม่งตาบอดหรือไงไม่รู้เรื่องเลยเหรอฮะถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น ขอดูกล้องก็ไม่ให้ดูไม่ให้ความร่วมมือ และอยากจะรู้ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมึงติดไว้ส่องอะไรมึงติดไว้ส่องขโมยหรือเปล่า แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าขโมยหรือเปล่าเนี่ยหยิบของกูไปเนี่ยฮะแล้วไม่มีความรับผิดชอบเลย กูเนี่ยเป็นผู้บริโภคนะกูไปทำธุรกรรมกับธนาคารมึงนะไม่ใช่ว่ากูเอารถไปจอดข้างนอกแล้วกูมาขอดูกล้องมึงก็ว่าไปอย่าง กูเป็นลูกค้าของมึงก็ต้องสนใจกูบ้างเด็กของกูหายอ่ะ
มึงต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง
ถ้าว่ากูเออไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลยมีมีแต่บอกว่าต้องให้ไปแจ้งความให้ตำรวจมาดูกล้อง ขนาดเขาปล้นเงินราคาเป็นแสนเป็นล้านตำรวจไม่มีปัญญาจับเลยและกระเป๋าแค่ใบละสี่ห้าร้อยมันจะมาสนใจไหมถ้าทุกคนคิดแบบนี้นะอีกหน่อยก็ขโมยเกลื่อนเมืองเพราะไม่ร่วมมือกันมีกล้องก็ไม่เปิดกล้องให้ดูมียามยามก็ไม่สนใจแล้วจะมีไว้เพื่ออะไรของพวกเนี้ย
ถามว่ากูมีปัญญาซื้อใหม่ไหมกูมีแต่กูก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่
เออกูมี
กูต้องการให้พวกมึงรับผิดชอบ
ใช่ อยากจะให้ร่วมมือร่วมใจกันมั่งมีกล้องก็ให้เปิดดูมั่งจะได้รู้ว่าใครมันขโมย แล้วในในที่จอดนั่นน่ะมึงก็เป็นคนจัดให้กูเข้าไปจอดไม่ใช่ว่ากูไปจอดเรี่ยราดแล้วในในที่จอดก็มีรถกูคันเดียวกูก็ข้องใจว่าของกูหายไปเนี่ยใครเป็นคนมาหยิบไปเป็นคนบริเวณนั้นหรือเปล่าแล้วทำไมยามอยู่แค่สิบเมตรเนี่ยไม่เคยแหกหูแหกตาดูมั้งเลยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ เล่นเกมอยู่
เออ
เล่นเกมโทรศัพท์อยู่
ทำ ทำอะไรอยู่ไม่เคยสนใจเลยว่าใครจะเข้าใครจะออกใครจะหยิบอะไรไปถ้ากระเป๋าเนี่ยมันเป็นใบเล็กๆแล้วกูจะไม่ว่าเลยเนี่ยแม่งใบเท่าช้างเท่าม้าใส่ข้างนึงอะข้าวโพดสิบกิโลเนี่ยยังใส่ได้เลยแต่ยามไม่เห็นน่ะ แล้วอย่างเงี้ยจะพึ่งได้ไหมจะจ้างไว้เพื่ออะไร
ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ
ฝากไว้แค่นี้แหละ จะได้ปรับปรุงช่วยเหลือกันบ้าง